สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับ Tangmo เช่นเคยนะคะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูความงามแล้วก็เทคนิค นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับการปลูกกุหลาบ กุหลาบหนูหรือกุหลาบแคระนั่นเองค่ะ กุหลาบแคระนะคะก็คือเป็นกุหลาบที่มีขนาดดอกเล็กนะคะ สามารถปลูกในกระถางเล็ก ๆ โดยที่เราไม่ต้องลงพื้นดินก็ได้ วันนี้ Tangmo ก็จะมาพูดถึงการปลูกในเข่งกันค่ะ การปลูกกุหลาบ จิ๋วนะคะ กุหลาบแคระ ในเข่งก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ก็คือการใช้เข่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ เข่งการปลูกในเข่งข้อดีคือเราสามารถย้ายไปตรงนู้นตรงนี้ได้ตามความ ชอบของเรานะคะ ว่าเราจะวางตรงไหนเทคนิคในการปลูกเข่งอีกอย่างหนึ่งที่นำมาฝากก็คือ การใช้กระสอบป่านนั่นเองค่ะ การใช้กระสอบป่านปูกับเข่งนะคะ ผนังเข่ง นอกจากการดินรั่ว ไหลแล้วนะคะ การปุ๋ยไหลปุ๋ยรั่ว ก็จะเป็นการรักษาเข่งไม่ให้ผุเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าความชื้นจาก กระสอบป่านนั่นเอง วิธีการปลูกอย่างหนึ่งก็คือดูแลก็คือการใช้ปุ๋ยนะคะ กุหลาบจิ๋วหรือกุหลาบแคระนะคะ ก็คือการใช้ปุ๋ยออสโมนะคะ เป็นปุ๋ยที่ ละลายช้าหรืออีกอย่างก็คือปุ๋ยละลายช้านั่นเองนะคะ เขาจะชอบมาก ส่วนดินก็ใช้ดินร่วนทั่วไปนะคะ ในการปลูก ผสมกับมะพร้าวสับแค่นั้นเองค่ะ ก็จะงามได้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม